สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้มาพบกันตอนเช้าๆกับอากาศ เย็น ในฤดูหนาวนะคะ ช่วงประมาณ เดือนมกราคม กลางเดือนนะคะ ก็มีว่านตัวหนึ่งที่ออกดอก ให้เราได้เห็น ซึ่งตัวนี้ก็รอดอกมานานมากแล้ว เพราะเขาจะออกดอกแค่ปีละครั้งนะคะ ก็เลยก็ต้องรอกันเป็นปี ว่านตัวนี้มีชื่อว่า ว่านเขาควายใหญ่ค่ะ ว่านเขาควายใหญ่จะเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีหัวที่เหมือนกับ ลูกกล้วย นะคะ แต่ว่าหัวเขาจะมีขนาด ใหญ่ อันนี้ถือว่าหัวค่อนข้างเล็ก นะคะ แล้วก็จะแทงดอกขึ้นมาเป็นช่อยาวแบบนี้นะคะ ยาวฟุตถึง2ฟุตเลย อันนี้ต้นเดียวหัวเดียวมี2ช่อนะคะ ว่านเขาควายใหญ่นี้เป็นว่านที่มีความสับสนกับว่าน อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่านช้างผสมโขลงเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าถ้าลำพังดูแต่หัวของเขาเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าเป็นว่านเขาควายใหญ่หรือช้างผสมโขง บางคนบอกว่าให้ดูที่ขนาด แต่อยากจะบอกว่าช้างผสมโขลง บางต้น ก็หัวใหญ่ เท่ากับหัวของเขาควายใหญ่ขนาดนี้ก็มีนะคะ แต่เขาควายใหญ่จริงๆนี่จะใหญ่มาก ใหญ่กว่านี้อีกสัก2เท่า3เท่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตอนที่ไม่ออกดอกเนี่ย เราจะไม่มีทางแยกออกเลย อันนี้ลองเทียบให้ดู ลักษณะเขาจะเหมือนกันเปียบ ก็คือมีหัว วางอยู่บนดินนะคะ รากเขาจะลงดินผิวๆน้อยๆ เวลาที่เราไปเจอในป่าธรรมชาติเนี่ย เราก็จะเห็นหัวตั้งอยู่ตามโขดหินแผ่นหินนะคะ เขาจะมี รากที่ลงดินไปนิดหน่อย ค่ะ แล้วก็ใบเนี่ย จะเหมือนใบข้าว คือเหมือนกันเลย เขากวางอ่อน เขากวางใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ ว่านเขากวางใหญ่ก็จะมีใบลักษณะแบบเนี้ย การตั้งช่อดอกอะไรเนี่ยเหมือนกันทุกอย่าง มาต่างกันนิดเดียวค่ะ จุดฟันธงอยู่ที่ตรงนี้ พอดีรอถ่ายนาน <laughs> ดอกเริ่มเหี่ยวแล้ว ดอกไม้ยังไม่บาน ถ้าเป็นว่านช้างผสมโขง ส่วนที่เรียกว่าปากใบก็คือน้อยๆตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีเขียว ส่วนว่านเขาควายใหญ่ ปากใบตรงเนี้ยจะเป็นสีชมพูอย่างที่เห็นเป็นสีชมพูอ่อนๆเรื่อๆอันนี้มันเช้าจัดเขาเลยยังไม่บานแล้วก็มันก็ใกล้จะเหี่ยวด้วยมันก็เลยอาจจะเห็นไม่ชัดนัก แต่นี่คือจุดฟันธงนะคะสำหรับคนที่ ไม่อยากที่จะยึดแค่ ขนาดของหัวว่านเป็นเกณฑ์ แต่จริงๆคือถ้าเห็นหัวใหญ่มากๆเนี่ยให้สงสัยไว้เลยว่าน่าจะเป็นว่านเขาควายใหญ่แล้วก็มารอลุ้นดอกกันตอนช่วง ธันวามกรากุมภา ต้นที่สวนอีกต้นหนึ่งก็รู้สึกออกดอกมาตั้งแต่เดือนธันวานะคะก็ไปลุ้นสีดอกกันตอนนั้น ว่าจะออกมาเป็นเขาควายใหญ่หรือเป็นว่าน ช้างผสมโขง นะคะเพราะฉะนั้นจุดแยกกันก็คือจุดที่ตรงจุดนี้ค่ะ ปากดอกจะต้องเป็นสีชมพู นี่คือเขาควายใหญ่นะคะสรรพคุณของเขาควายใหญ่นี้ เรื่องของความคงกระพันชาตรีค่ะเป็นว่านของไทยโบราณ ในขณะที่ช้างผสมโขงนี้จะเป็นเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม นะคะ ก็มีสรรพคุณที่ต่างกันเพราะนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์แยกแยะว่านสองตัวนี้ออกจากกันให้ได้นะคะ ด้วยการยึดสีของกลีบดอกเป็นหลัก การปลูกก็อย่างนี้ค่ะปลูกให้หัวพ้นดินขึ้นมาแบบนี้ ดินก็ใช้ดินที่ ซุยๆหน่อยแต่อันนี้ดินน่าจะเอามาจากเขาโดยตรงมาจากธรรมชาติของเขาโดยตรงก็ จริงๆก็เป็นดินที่อัดแน่นได้ก็เอาวางๆเขาเอาไว้อะค่ะ ถมๆรากมันจะมีรากเป็นเส้นๆอยู่นิดนึงก็ถมๆไปหน่อยแล้วก็ปล่อยให้หัวโผล่มา เขาชอบอยู่ในป่า ที่มีความชุ่มชื้นสูงเราก็สร้างความชุ่มชื้นให้เขาหน่อยพ่นฝอยหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะคือฉีดเป็นฝอยๆหรือจะลดไปโดยตรงเลยก็ได้เพียงแต่ดินมันอาจจะกระจายถ้าดินมันยังไม่ทันเซ็ตตัวหรือยังรากยังไม่ทันเกาะดินเนาะ แล้วก็ในเวลาที่ปลูกหรือในเวลาที่รดน้ำก็เสกด้วยคาถาพระเจ้าห้าพระองค์หรือนะโมพุทธยะทุกครั้งที่เสกเพื่อให้ว่านทรงอิทธิฤทธิ์ ตามตำรา นะคะ ก็เลยมาบอกเล่าสู่กันฟังว่านี่คือว่านช้างผสมว่านเขาควายใหญ่นะคะ ว่านที่เหมือนกันคู่กันกับ ว่านช้างผสมโขลงวรากรสมุนไพรก็จบการนำเสนอเรื่องว่านสายคงกระพันต้นนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามใครมีความรู้ความคิดเห็นอะไรดีๆก็แลกเปลี่ยนกันคอมเมนต์กันเข้ามานะคะเราจะตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ